แบ่ง แบ่งขอยายนะกูอยากไปขี่รถแบ่ง แบ่งขอยายนะกูอยากไปขี่รถ แบ่งเดี๋ยวเอิญเอิญเอิญเรียกยายดิ เรียกยายยายพาไปเลยย่อง แบ่ง บาสจะเอาใส่ข้อมัน ไปไปเดี๋ยวพ่อบอกให้ อ่ะ อ่ะ ไปเรียกยายไปบอกยายเดี๋ยวพ่อให้ไปไปบอกยายขับรถให้พ่อให้ไปเลย ไปเรียกเรียก เรียกยาย มาเรียกยายเร็ว ย่อง เอิญเอิญเร็วเร็วเอิญเร็ว ย่องเห็นว่าไง เรียกยงแล้วเรียกยงเรียกยง เรียกยงเลยยงพาไปแล้ว ยงพาไปเลยนะ <laughs> ฮ่านี่ไปดิ มันเป็นเชียวเด้อยายบอก
เยี่ยมกันตัว
อ่าสู่สองคนอยู่นี่ละบอสูไม่ต้องไปสูไม่ต้องไป
ปวดใส่ตัว
สูสองตัวไม่ได้ไปมื่อนี้
นางหงอยเลยว่า
เออวันนี้จะมีอ้าไม่ได้ไปดอกมื่อนี้แม่ขอด้วยแม่จะไปสวีกับผัว อาบัสเปิดประตูรถพร้อมแล้วบัสเปิดประตูรถพร้อมแล้วบัส
ไปไปบ้าน
บัสเปิดประตูรถ
มาบอก
เร็ว
ขอมือก่อนลูก
บัสเอา
เพื่อนประตูรถขั้นไหน
บัส เอาขั้นนั้นละไปไปเอาขั้นนี้ว่าไปนั่งเร็วๆ
ขั้นไหนขั้นใหญ่บอก
สปอนเซอร์มาจังฮัก
เอาขั้นไหนไป
ขั้น เอาขั้นนี้ นี่ดิ
มึงสิให้มันขี่บีเอ็มบนว่าหมาแตะกูกับบ่ได้ขี่
เอาระดับเนาะ
อืม เปิดประตูบัสเดี๋ยวกูขึ้นไปถ่ายทั้งรถ
ให้ผู้หญิงก่อนสวยมา
เร็วๆ
ว่าน่ะ
อืม
เฮ้
อืม
ย
ให้ผู้หญิงก่อน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอืม อืม
คักเนาะ
อ้า
ให้ผู้หญิงก่อน
ไปน้ำมาได้ปึก อืม
อ่าได้แล้วเจ้าเจ้าต้องนั่งหลังเจ้าเป็นผู้ชาย
ว่าน่ะ เบิ่งมันเขาสวยมันคนเก่งทำไหนมัน
เอา เปิดเลยเปิดสอง
อีสวยมานั่งกี่แล้ว
ยับยับยับเออเอายังมาน่ะ
ฮะ
เอายังมาน่ะ
พูดได้ไหม
<laughs>
คานิวา
อ่ะ
ครับแม่
เปิดลงอีกบัส
ไปทางไหน ไปทางไหน
เปิดลงอีกกระจกนะ
ไปทางไหนคือมาบอกมัน
เอา ก็ไปทางขวาแหละเนาะ จะไปยังทางถนน <laughs> เอาย้ายขึ้นมาไปปะเนี่ย อ๋อถ้าปิดประตูเริ่มโทษโทษโทษ
ปิดประตูไหม
เออ เจ้า
พี่กูนั่งใช้จับ
<laughs> ย้ายนั่งหลัง
โอ้ย มานั่งนานเนาะ
ไปเลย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  เออรอบนึงรอบนึงรอบนึง มาดแม่งกันเนาะเจ้า เจ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อดูแลข้างนอกเอง มาเขามาเปิดให้อีสวยเบิ้งกำแนงวิวนะ โอ้ คู่อลีตัวนี้ อันนี้คู่อลี เจ้าอย่าคิดโดดนะถ้าเจ้าโดดอ่ะพ่อจะไม่พาเจ้ามาอีกเข้าใจไหมเจ้าต้องทำตัวดีๆ ไปก่อน เป็ดตัวนะ ขออนุญาตปิดประตูให้ด้วยครับ ต้องปิดประตูไปก่อนเพื่อมันอันตราย มาแล้วจ้า ได้มาขับรถหน่อยแน่ เออมาบันนี้เออเอาหัวขึ้นมาบันนี้เออรอรอเท่ๆ